เบิ่งอากาศ อากาศดีดีต้นไม้ก็งามพู้นน่ะ อากาศดีคักอีหลีข้อยสิพาพวกเจ้ามาเก็บบักนาวข้อยสิดองบักนาวบ่แม่นดองบักนาวดอกบักนาวแบบว่าสิเฮ็ดใส่น้ำผึ้งเฮ็ดใส่น้ำผึ้งกินอุ้ยลืมลืมเดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้มันอีหยังนี่ อัน ต้นอันนั้นแหม ต้นหยังเกาะ <laughs> ต้นทุน ต้นทุนน้อยๆเห็นบ่น้อยๆเหี่ยวแตบแสบว่ามันสิตายซะบ่มันหนาวคักโพด แล้วการกระเทียมว่าเอากระเทียมมาเสียบเอา กระเทียมมาเสียบมันขึ้นนะเพิ่นเอิ้นอิหยังกีบ เอามาเสียบเป็นกีบเป็นกีบมันก็ขึ้นเห็นบ่กระถางนี่นำบ่นี่ เลิศสะแมนแตนคือเก่านี่มีอันนี้นำบ่เลิศสะแมนแตนคือเก่า กระเทียมแม่นี่กระเทียมเอากระเทียมเอากีบมันน่ะมาปลูก อันนี้ก็เป็นต้นอีหยังก็ล่ะ ต้นใบบักกูดพี่น้องผู้ใดอยากได้ใบบักกูดมาเก็บเอาเด้อนี่เห็นบ่นี่ ต้นใบบักกูดโอ้ยกินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยใบบักกูดหลายค่ะต้นน้อยๆเนี่ยต้นน้อยๆเตี้ยๆเห็นบ่เห็นบ่เนี่ย ต้นน้อยๆเตี้ยๆอันนี้ปลูกได้3 ปี 3 ปีได้นี่ต้นนี่ อันนี้ก็เป็นอัน อย่างน้อยต้นผักเพกค่ะผักเพกค่ะนี่เดี๋ยวสิเอาให้มันหนาหนาวเศร้าก่อนสิเอาลงดินบ่เลือดสมันแต่นได้นี่อันนี้ก็เป็นกระเทียมนี่เอากีบกระเทียมมาปักไว้ ให้มันขึ้นมันก็ขึ้นงามเด้เนาะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมนี่เป็นกระเทียมเอากระเทียมมาปักไว้มันขึ้นดีดีอันนี้เป็นต้นผักเกษตรนี่ผักเกษตรเห็นบ่ผักกระถินริมรั้วเห็นบ่นี่ต้นน้อยๆนี่เห็นบ่เอาใส่กระถางไว้แล้วก็เอากระต้นกระเทียมมาปลูกนี่เอากีบมันมาเสียบเสียบใส่ เดี๋ยวไปให้มันมืดหนาหนาวก่อนให้มันเข้าหนาที่ปลูกต้นไม้ได้ก่อนสิเอาลงดินสันเดเอาไว้จังซี่ก่อนอย่างเขียวชะอุ่มงามคักเบิงเบิงเบิง นี่บักนาวสิมาเก็บบักนาว สิมาเก็บบักนาวบนเหลียง หือเลย บักนาวตัวน้อยๆเตี้ยๆคือยายชมพู่เอ้าอยู่ข้างในก็มีกระถางอย่างเดียวเบิ่งโอ้ยมันสิเหลียมันสิยั่งบ่ล่ะอันเบิ่งแล้วเหี่ยวแตบแสบอันนั้นต้นบักกอกต้นบักเงก เอาก็เอากระเทียมมาปลูกเนาะกระเทียมกับต้นหอมมาปลูกไว้ บักเงกมันสิยั่งบ่เนาะมันหนาวค่ะอันนั้นก็เป็นต้นนั่น บักเขียพวงบักเขียพวงก็คือบักแข้ง บักแข้งไม่จ้าเห็นบ่ต้นบักแข้งงามคักต้นบักแข้งอ่ะ นี่มีต้นผักหวานเห็นบ่ ต้นผักหวานน้อยต้นผักหวานก็เอากระเทียมมาปลูกคือกันอันนี้เป็นต้นบักยมบ่ต้นบักยมยางงามเลย แต่ว่าบ่ทันเอาลงดินดอกให้มันแบบว่าหน้าหนาวหมดก่อนเอาลงดินยามมื้อคืนนี่เอาไว้ลงรถเด้นี่ยามมื้อเว้นเอาออกมาให้มันสูบอากาศยามมื้อคืนเอาไว้ลงรถ อันนี้ก็ต้นผักหวานคือกันเห็นบ่มันสิยั่งบ่เนาะเนี่ยต้นผักหวานยายชมพู่เหี่ยวแตบแสบ เอากระเทียมแง่งกระเทียมมาเสียบใส่ต้นผักหวานหน่อยต้นบักฮุงต้นบักฮุงสิยั่งบ่ล่ะ คือสิบ่ยั่งหรอกเบิ่งทาแล้วอันนี้ก็สิยั่งหรือบ่ยั่งบ่ฮู้คือกันต้นผักหวานหน่อยนี่วะ ต้นผักหวานน้อยช้ำมันบ่ช้ำ ผักหวานช้ำบ่เลือดสิมันแต่ให้มันคันมันบ่ตายมันเถอะให้มันหมดหน้าหนาวสิเอาลงดินปลูก นี่ต้นนี้ต้นนี้ที่สั่งมานี่เห็นบ่เนี่ย ต้นนี้ที่สั่งมาสั่งอีกต้นหนึ่งได้อีกต้นหนึ่งเหี่ยวแตกแสบ มันสิเหลียมันสิยั่งที่ยายชมพู่บอกคิดว่ามันสิตายอยู่อ่ะ บอกคิดว่ามันสิตายอยู่ ต้น50กว่าบาทพุ่นเด้นี่ เนี่ย ต้นเนี่ย เหี่ยวแตกแสบพี่น้องเอ้ยเนี่ยข่อยสิพามาเบิ่งดงเบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยสิพามาเบิ่ง <laughs> บอกสิว่าพี่ข่อยสิพามาเบิ่งดง ดงอย่างนี้ ดงกระเทียม <laughs> ยังพ่อเปิดกระปลูกกระเทียมไว้เห็นบ่ มันมีหยังเฮ็ดพี่น้องเอ้ยลักปลูกกระเทียมพวกไอ้เฮ็ดเด้มันลักปลูกปลูกขึ้นแล้วผัวทำอันต้นนี้ยังเฒ่าก็สิลกที่ว่าอย่าไปลกของพ่อต้นกระเทียมข่อยต้นนั้นซะดอกพ่อใหญ่เกือบแล้วคันบ่ถามข่อยอ่ะ คันบ่ถามข่อยพ่อใหญ่สิมาลกที่หมด บ่เลิศสิมันแต่แล้วอย่าไปลกถิ่มแล้วต้นกระเทียมข่อยต้นเท้าบ่เห็นที่ข่อยปลูกใส่กระถางไว้ โอ้พ่อใหญ่ก็บอกโอ้เจ้าก็หาเฮ็ดหยังชิกลิกจอกหลอกว่าซั่นนี่ต้นกระเทียมเนี่ยชมพู บ่เลิศสมันแต่นี่มันเป็นเนินบ่มันเป็นเนินเป็นเนินอันภูเขาหัวโลนไง <laughs> ว่าภูเขาหัวโลนจะปลูกอะไรเอ้ยจักสิเฮ็ดหยังเนาะอยู่บ้านบ่มีหยังเฮ็ดปลูกจังซั่นนี่บ่ ปลูก บ้านนี้ยังพูดสั่งในผักหวาน <laughs> สั่งในผักหวานป่ามาจากเมืองไทยผลเพิ่นส่งมายังบ่ทันได้ฮอดอยู่คันในผักหวานป่ามาฮอดยังพูดสิมาลงหม้องนี้ มาลงหม้องนี้ล่ะเพราะในผักหวานป่ามันชอบหม้องโนนๆมันบ่ชอบหม้องน้ำขังนี่สิมันลงหม้องนี้ล่ะเอาเม็ดมันลงเลยบ่เลือดใส่แม่นแตนเลย เห็นบ่ในร่องนี่พร้อม นี่ในร่องนี่บ่ กระเทียมทั้งนั้นเด้นี่จ้า กระเทียมปลูกใหม่ๆเห็นบ่มันกำลังขึ้น เพียมันกำลังขึ้นเลิศสแมนแตนเลยมันเป็นร่องแบงสีนะเป็นร่องแบงสียันพูดกันว่าปลูกมาเสียบมาแซมเห็นบ่มองนี่คือกันนี่ สิเบิ่ง เนี่ย มันกำลังสิขึ้นเห็นบ่เนี่ยมันกำลังสิขึ้น หดน้ำมันแล้วเด้ หดน้ำมาแล้วมันดินมันดูดน้ำเดี๋ยวมื้อแลงนี่ฝนก็สิตกบ่ต้องหดน้ำมันเห็นบ่ มื้อแลงนี่ฝนสิตกก็เลยบ่หดน้ำมันเพราะว่าหดแล้ว มื้อแลงฝนสิตกเพิ่นว่าจังซั่นบ่บ่หดน้ำมันเพราะว่าหดน้ำมันแล้วไงหดเมื่อวานนี่